คนเราเกิดมาเนี่ยทุกคนต้องตายไม่ใช่ตายแต่เราคนอื่นก็ตายไม่ใช่ตายแต่คนอื่นเราก็ตาย พิจารณาความตายเป็นอารมณ์นั่นเรียกว่ามรณานุสติแต่ว่าอย่าไปกลัวอย่าไปตกใจอย่าไปทึกทักอย่าไปอุปทานรวยกว่าเราก็ยังตายวันหนึ่งเราก็คงเหมือนกันนี่แหละ
เทพแชกง จากวัดกังหันประเทศฮ่องกง ปัดเป่าเคราะห์ ปลอดภัย ปลดหนี้ มีโชค สนใจเช่าบูชาได้ที่ 063 894 5666
กราบนมัสการค่ะหลวงพ่อขออนุญาตสอบถามการที่เราใส่บาตรทุกวันกับการนำกับข้าวไปวัดในวันพระอานิสงส์เหมือนกันไหมคะ
อานิสงส์เหมือนกันแต่ว่าเขาใส่บาตรทุกวันก็ได้ทำมากกว่า
ครับ
ทำบ่อยกว่า ก็จะได้มากกว่าคนวันพระละครั้ง
อืม
คือจะปริมาณนะฮะปริมาณ
ครับ
คือการได้ทำต่อเนื่องทำบ่อย
ครับ
เหมือนทำบาปเหมือนกัน
ฮะ
ถ้านานๆทำทีบาปน้อยแต่ทำทุกวันทุกวันบาปมันก็มากเหมือนกันนะ
อืม อ๋อ หลวงพ่อครับแม่ชีมีมาตั้งแต่สมัยไหนใครเป็นผู้บวชคนแรก
แม่ชีไม่มี ในครั้งพระพุทธเจ้าครั้งพุทธเจ้าเนี่ยมีภิกษุณีเมื่อพรรษา5พระนางประชาบดีโคตมี พร้อมด้วยเจ้าหญิงจากศากยราชสกุล แล้วก็ทางราชวงศ์โกริยะ
ครับ
ทางราชวงศ์ศากยะมาขอบวชจากนั้นต่อมาเมื่อผู้หญิงจะขอบวชภิกษุณีเลยเนี่ยไม่ได้ต้องเป็นสิกขมานา
ครับ
เป็นสิกขมานามาเป็นสามเณรีสามเณรีก็คือถ้า เนนผู้ชายก็เรียกสามเณร
ครับ
เนนผู้หญิงเรียกสามเณรีอย่างเงี้ยทีนี้หลักฐานปรากฏสืบค้นน่ะโดยเราไม่มีบ่งว่าแม่ชีเกิดในเมื่อใดแต่ถ้ามองแถบเอเชียเช่นว่าไทยศรีลังกาพม่าลาวกัมพูชาเนี่ย
อืม
ก็จะมีแม่ชี
อืม
คือแม่ชีนั้นจริงๆแล้วก็เป็นอุบาสิกาเป็นผู้หญิงที่ถือศีล8นะ
ครับ
ไม่ใช่ศีล10 ไม่เท่าเนน
อืม อื
เพราะนั้นก็เกิดในสมัยชั้นหลังๆเนี่ยฮะ
ม ฮะ
ไม่มาตั้งแต่ครั้งพุทธเจ้านะ
อืมมรณานุสติเป็นยังไงคะทำบ่อยๆมีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้าไหมคะ
มรณานุสติแปลว่าการระลึกถึงความตาย
ครับ
คือเป็นการพิจารณาธรรมะว่า คนเราเกิดมาเนี่ยทุกคนต้องตาย
ครับ
ไม่ใช่ตายแต่เราคนอื่นก็ตายไม่ใช่ตายแต่คนอื่นเราก็ตาย
อืม
พิจารณาความตายเป็นอารมณ์นั่นเรียกว่ามรณานุสติ
ครับ
แต่ว่าอย่าไป กลัวอย่าไป ตกใจอย่าไปทึกทักอย่าไปอุปทาน ให้นึกถึงเช่นว่าเราไปงานศพ เราก็นึกถึงว่าท่านผู้นี้ก็รวยกว่าเรา
อืม
ตำแหน่งก็สูงกว่าเราก็ยังตาย
อืม
วันหนึ่งเราก็คงเหมือนกันนี่แหละ
ครับ
นึกถึงอย่างเนี้ยนึกถึงบ่อยๆไม่เป็นโรคซึมเศร้าแน่นอน
อืม อืม
เป็นการบรรเทาอีโก้
อืม อืม
บรรเทาความยึดมั่นถือมั่นได้ด้วยนะ
ฮะ ฮะ
แล้วก็จะบรรเทาความโกรธความอาฆาตความพยาบาทก็ไม่รู้จะเป็นศัตรูกันไปทำไมเพราะสุดท้ายก็ตายเหมือนกัน
ฮะ อืม หลวงพ่อถ้าเกิดเราพูดแบบนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเหมือนกับว่าเราก็คิดว่าก็
อย่างนี้
จากนี้ไปก็ ไม่แบบคล้ายๆปลงอ่ะหลวงพ่อแบบก็คงไม่ต้องทำอะไรมากมันก็คงต้องตายหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นคือการยอมรับความจริงอ่ะมันไม่ได้หมายเรื่องเสียหายนะ
ครับ อืม
เช่นข้าราชการคนหนึ่งจะเกษียณ 60แล้วก็เตรียมหาบ้านเตรียมหาอะไรไว้เลยว่าวันหนึ่งต้องออกจากบ้านหลวงเนี่ย
ฮะ ครับ
อันนี้เสียหายตรงไหนฮะ
อืม
ก็เตรียมบ้านตัวเองเตรียมอะไรต่ออะไรไว้วันหนึ่งต้องเกษียณนะ
มา เป็นการเตรียมพร้อม
เป็นการเตรียมพร้อม
อื
แล้วต้องเกษียณจริงๆ
ม ฮะ
บ้านหลวงก็อยู่ไม่ได้
อืม
ตำแหน่งที่เคยนั่งก็นั่งไม่ได้
ฮะ
ตราประทับก็ประทับไม่ได้เซ็นก็เซ็นไม่ได้
ครับ
แล้วเมื่อออกไปแล้วก็อย่าซึมเศร้า
อืม อืม
เบิกบาน
ครับ
ก็หางานอดิเรกทำ
อืม
อย่างนี้